สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Buzz News วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พาไปชมบรรยากาศกิจกรรมปลูกป่าปล่อยปลา ที่ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีจัดขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สระบุรี ตร.ภูธรจังหวัดจัดกิจกรรมปลูกป่า ปล่อยปลา ถวายเป็นพระราชกุศลวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขออนุญาตท่านรองผู้ว่าการท่านไอวอร์ดทุกท่านนะครับแสดงความเคารพผู้ว่าการ
วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
และหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านผู้ว่าการได้มอบพันกล้า
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
พันต้นไม้นะครับในวันนี้ครับก็คงจะ
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
นำเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ
ตำบลทับกวาง
เมื่อวิยอด
อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีได้จัดกิจกรรมนะครับ
พลตำรวจตรีธรรมนูญชว วนิช
ปลูก
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
ท่านประธาน
พร้อมข้าราชการตำรวจและประชาชนจิตอาสาทุกหมู่เหล่า ร่วมกิจกรรมปลูกป่าและปล่อยปลาหลายชนิด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ทำความดี
บรมนาถบพิตร
ด้วยหัวใจ
วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ
เราทำความดี
ห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ด้วยหัวใจ เฮ้ชูมือขวาครับขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ
ภายในงาน ทุกภาคส่วนต่างร่วมแรงร่วมใจแสดงความจงรักภักดี
ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับมอบนี้ให้กับกลับไปปลูกที่หน่วยของตนเอง
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
กับต่อไปที่ ต่อไปตำรวจทางหลวงนะครับร้อยตำรวจ
ตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ พระองค์ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกร
ปีนะครับก็คงจะได้กินได้มาร่วม กิจกรรมกันนะครับ
และพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวนมาก ซึ่งกลายเป็นรากฐานการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
โอเคครับ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของพระองค์ ยังคงเป็นแนวทางสำคัญที่ช่วยให้ประชาชน ดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน พระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นดังดวงประทีป ที่ส่องนำทางให้คนไทย เกิดความสามัคคีและความมั่นคงของชาติ ในการนี้ ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี ได้ประกาศเจตนารมณ์สืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี พร้อมร่วมกันพัฒนาสังคมไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป
สำหรับวันนี้จบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Buzz News แล้วพบกันอีกครั้ง
สมยศพิมพ์สอนรายงาน